สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้จะปาทุกคนมาปลูกผักไว้กินเจ้า พืชผักสวนครัวเจ้า ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ ก็คือใจ๊ปุ๋ยคอกเจ้า ก่อนจะปลูก เตรียมแปลงเจ้า ต้องบุบดินให้มันแหลก ส่วนแปลงที่เตรียมนี่ก็จะผสมมูลไก่ที่เลี้ยงไปนะเจ้า เสร็จแล้วก็ทำการหยอดเลย หยอดเป็นขุมเป็นขุม ขุมละสองแก่นสามแก่นก็ได้ลูก
เอาสามแก่น
เจ้า เรียงมาเลย น่ะ นั่นน่ะ สี่ ประมาณนี้ ปลูกไปเรื่อยๆ เอาจนเต็ม หอมป้อมเจ้า นี่ เจ้าหอมป้อม เจ้า ติ้วดีด เริ่มแต่เด้อ งัวกำลังกินหญ้าอยู่ นี่ ไม่เป็นไรค่ะ เฒ่าก็ยังมีไฟเด้อ ส่วนแปลงนี้จะเป็นแปลงหอม แปลงหอมกินดอก ส่วนตั๋วหอมนี่กะ เฮาเอามีดปาดก้นมันออกแค่น้อยนึ่ง ปาดอันเก่ามันน่ะ คือมันเป๋นลูกลักษณะแบบนี้ วิธีนี้มันจะป่งเร็ว หอมจะออกเร็ว บ่เถิงอาทิตย์หรอก หอมจะโผล่มาอี้เลย เฮาจะเอาอันเก่ามันขว้าง ปาดแล้วก็หื้อตั๋วใหม่มันนี่ป่งขึ้นมาเพื่อจะดูดอาหารขี้ดินนี่ไปเลี้ยง มันจะป่งเร็วกว่าปกติเจ้า อันนี้คือเทคนิคการปลูกหอมนะ ถ้าปลูกธรรมดาซื้อมาแล้วบ่ปาดฮากมันนี่ มันก็ป่งแต่มันจะจ๊าหน่อย แต่ถ้าเฮาปาดฮากมันขี้เก่าออกนี่แล้ว ตั๋วนี้มันใหม่ มันก็ไปดูดอาหารเร็ว หากิ๋นเร็ว แล้วก็ใหญ่เร็ว โผล่เร็วตวย ยอดมัน เดี๋ยวแหมบ่กี่วันจะมาอัปเดตแปลงนี้หื้อดูนะเจ้า ว่ามันแต๊ก่ออี้นะ ปลูกเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้เจ้า ปลูกเสร็จแล้ว บางแปลงตี้ปลูกเสร็จแล้วก็จะตักน้ำมาหดกั๋นนะเจ้าทุกคน ส่วนน้ำตี้ตักมานี่ก็จะเป๋นน้ำบ่อธรรมชาติตี้ขุดขึ้นมาเองเจ้า จะมีน้ำพุงตัก ว้าว แบบนี้อะเจ้า รดน้ำก่อน ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นแตงกวานะเจ้า มะแตง แตงกวาเอาไว้กับน้ำพริกกับลาบ กินบ่ได้ก็ได้ วิตามินซีสูงอีกแล้ว นี่ก็สีเมล็ดเหมือนเดิม เจ้า หยอดลงไปเลย นี่ ปันใหญ่ปันสูงเด้อ ใหญ่เร็วๆ หน่วยดกๆ นี่จะเป็นสลัดเจ้า หว่านไปเลย นะเจ้า ตอนนี้ก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยละ เสร็จหมดละ อันนี้ก็คือขุมแตงกวา ส่วนอันนี้ตี้ใจ๊ฟางปิดไว้นี่ก็แตงกวาเหมือนกั๋นกับไอ้ดอกกระเจียวอะเจ้า หรือตังเหนือเปิ้นฮ้องบะเขือมื่น ไอ้บ่าเจ้า และอันนี้ก็จะเป็นผักขึ้นฉ่ายกับหัวผักกาดขาว แบ่งอย่างละล็อกเจ้า หมายไว้ แต่อันมันจะสูนกั๋น
ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้นะเจ้า รอแหมสักระยะนึ่งจะมาอัปเดตหื้อดูว่าน้องเขาโตขึ้นขนาดไหนนะเจ้า ดูความคืบหน้าว่าสวยก่อ งามก่อ งอกดีก่อนะเจ้า ขอขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้า สวัสดีเจ้า